งามแล้วอนุโมทนาก็ไม่ออกเด้
สำหรับทางคณะขบวนเนาะที่ได้จัดกันไว้
อไม่ออกบ้านหนองบัวเฮาให้มีแต่ความสุขกายสบายจิตใจเงินคำให้ไหลหลังนอง
ได้กระเกียม ถาวันตาพรประเสริฐพร้อมด้วยทางคณะสงฆ์
ความไหลหลังมาบุญมีวาสนามี
คณะประจำคณะให้ทางคณะท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อ
บารมีนำส่ง ติดบนลงบนลง
เจ้าศรัทธาเนาะ
ทุกคนเจริญรุ่งเรือง
ไปแล้วก็นำเงินนำคำได้กระเกียมความพร้อมเอาไว้เนาะ
ศรัทธาโสมนัสศรัทธาของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมานี้
เพื่อจะได้ต่อแถวจากทาง
บารมีแก่ผู้
คณะสงฆ์ที่ถือที่มโหรีต่างๆเนาะก็ได้กระเกียมเสร็จเด้อ
ตั้งจิตตั้งใจในบุญ ใฝ่ในกุศลทั้งหลายก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงมาค้ำมาสู่มาอยู่มาจวม
นิมนต์ทางยาท่านใหญ่บุญเลือกนันทโคตร พระอาจารย์ใหญ่ถาวรตาพรประเสริฐพร้อมด้วยทางคณะสงฆ์
ให้ขึ้นให้เกินให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
ท่านใหญ่เราเฮืองคำประเสริฐพร้อมด้วยพระเถรานุเถระกันหน่อยได้ แห่หดโดยได้ค่อยๆย่างรอท้ายขบวนนะกัน
ขออาราธนานิมนต์พระมหาเถรานุเถระของพวกเรา
เลย
ได้มาสังฆทานงามแล้วอนุโมทนาก็ไม่ออกเด้
เลย ทางยาท่านใหญ่บุญมียาอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์ยาท่านใหญ่มาบุญมาสิมาคง
อไม่ออกบ้านหนองบัวเฮา ให้มีแต่ความสุขกายสบายจิตใจเงินคำให้ไหลหลังนองความไหลหลังมาบุญมีวาสนามี
ประธานศูนย์กลางอพส แล้วก็ทางอาจารย์อธิปไตยไมตรีจิตเนาะสำหรับทางท่านสตาหดส่งยาท่าน
บารมีนำส่ง
ใหญ่บุญเสยพระประสิทธิ์ท่านสมนึกอินทวงศ์
ติดบนลงบนลง ทุกคนเจริญรุ่งเรือง
ค่อยๆเด้อ
ศรัทธาโสมนัสศรัทธาของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมานี้
แล้วก็ท่าน ดินโยพันมีไซนางอนิสรหอมสมบัติหนองหดทรงพระอาจารย์บุญเรื่องเดชมงคล
บารมีแก่ผู้ ตั้งจิตตั้งใจในบุญ
ท่านนางโสภาพรพรหมจันทร์หดทรง
ใฝ่ในกุศลทั้งหลายก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงมาค้ำมาสู่มาอยู่มาจวม
สรุปพ่อบุญเพ็งวิรธรรมโม แล้วก็ท่านแสงสถิต
ให้ขึ้นให้เกินให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
พิม โมเฮืองเนาะหดทรงพระอาจารย์จันทีแสงคำวง ตอนนี้ทางคณะก็ได้
ขออาราธนานิมนต์พระมหาเถรานุเถระของพวกเรา
แห่อ้อมพระราชสีมาเนาะ
ได้มาสังฆทานงามแล้วอนุโมทนาก็ไม่ออกเด้อไม่ออกบ้านหนองบัวเฮา
จะเข้าสู่รอบที่หนึ่ง ทางวัดจะแห่อยู่สามรอบ
ให้มีแต่ความสุขกายสบายจิตใจเงินคำให้ไหลหลังนอง
ก่อนที่จะได้เข้าสู่ หอทางหดสงฆ์เพื่อจะได้หดสงฆ์เป็นลำดับต่อไป
ความไหลหลังมาบุญมีวาสนามี บารมีนำส่งติดบนลงขึ้นบนลงทุกคนเจริญรุ่งเรืองศรัทธาโสมนัสศรัทธาของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมานี้บารมีแก่ผู้ตั้งจิตตั้งใจในบุญใฝ่ในกุศลทั้งหลายก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงมาค้ำมาสู่มาอยู่มาจวมให้ขึ้นให้เกินให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ขออาราธนานิมนต์พระมหาเถรานุเถระของพวกเราได้มาสังฆทานงามแล้วอนุโมทนาก็ไม่ออกเด้อไม่ออกบ้านหนองบัวเฮาให้มีแต่ความสุขกายสบายจิตใจเงินคำให้ไหลหลังนองความไหลหลังมาบุญมีวาสนามี บารมีนำส่งติดบนลงขึ้นบนลงทุกคนเจริญรุ่งเรืองศรัทธาโสมนัสศรัทธาของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมามื้อนี้บารมีแก่ผู้ตั้งจิตตั้งใจในบุญใฝ่ในกุศลทั้งหลายก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงมาค้ำมาสู่มาอยู่มาจวมให้ขึ้นให้เกินให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ขออาราธนานิมนต์พระมหาเถรานุเถระของพวกเราได้มาสังฆทานงามแล้วอนุโมทนาก็ไม่ออกเด้อไม่ออกบ้านหนองบัวเฮาให้มีแต่ความสุขกายสบายจิตใจเงินคำให้ไหลหลังนอง ເຂົ້ານ້ຳໄຫຼຫຼັ່ງມາ ບຸນມີວາສະໜາມີ ບາລະມີນຳສົ່ງ ຕິດຕາລົງຕິດຕາລົງ
พุทธิกวงเตือนตาม เดือนสองงามพังพร้อมแห่งสำคำพร้อมนำมาวันอังคารว่าวันดีวันทิฏฐิอมุตตโศกโอตัมมโยกสิทธิโลกลำละดูเฮมันตาพิจักจ๋าเป็นปีอาทิกมาศพร้อมขัดเข่าเมื่อยำเสาพระจันทร์ภายสอยโสดหงแจงโสดสะเด็จไปทั่วละไว้เป็นคู่จับเลือกอยู่เฮืองใสถึกหน่วยสื่อว่าปู นี่พระสูเป็นโลกใสสะอาดสถิตทงนาวางอิทธิผาดปลอมข้าเข้ากงแก้วสื่อว่ากรกฎพระลัดสีเป็นมุนีเทียมโลกสิทธิโศกลำละดู บริสุทธิเทพบุตรยังเขายกยังเขาเข้าสู่ ภายในมีพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมาสิมมาพรมเป็นเขาภายนอกมีญาทานบุญมาญาทานบุญมีญาณาวิโลครอบครัวทานสมนึกอินทวงศ์ครอบครัวทานดินโยพันมีใสครอบครัวนางสุภพรพรหมจันทร์และครอบครัวแสงสถิตพิเมือง ได้พร้อมพากันสร้างกองเทลาพิเศษคำปัฒนาบ่หน่อยใจซื่นซอยตั้งต่อนิรพานจึงพร้อมกันมาขนขวยหาปัจจัยยศาสตร์เป็นต้นอาจยังเงินและคำนำเอามาถูกแห่งใบแบ่งสื่อหลายประการสื่อทางสุวรรณราสตาปตาสื่อทางโกเสญาจีวราเป็นเข่าสื่อทางมอนเทาและคัมภี เสตระบัดดีห่มกลางโอตักน้ำและขันทองสองผู้พันเมงมาดเงียงสะอาดปูเลียนเทียนใส่ขวสะอาดสะพัดพร้อมเป็นเครื่องบริขารสาภาวัตถุฐานทางมวลบรบวนทุกสิ่งจึงได้พร้อมกันมานิมันตาเทราพิเศษปงพระสิทธิพระพรแถมนำมาก่อนแด่พระอาจารย์ใหญ่บุญมาสิมมาพรม เป็นพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมาสิมมาพรมอัฏฐโกสโลอัคคมหาเถระพระอาจารย์อธิปไตยไมตรีจิตพระเป็นพระอาจารย์ใหญ่อธิปไตยไมตรีจิต อาจารย์ปโลภิกขุมหาเถระพระอาจารย์บุญเสยเผ่าภาสิทธิ์เป็นพระอาจารย์ใหญ่บุญเสยเผ่าภาสิทธิ์จันทรวิโลมหาเถระเจ้าพระอาจารย์บุญเลื่อมเดชมงคลเป็นพระพิสาญาณาวุฒิบุญเลื่อมเดชมงคลพระมหาบุญเพ่งวีระธัมโมเป็นพระมหาเถระบุญเพ่งวีระธัมโมพระจันทีแสงคำวงเป็นพระครูจันทีแสงคำวงฐานาวิโลธรรมวังโสศาสนาวิโลโสติปาระเจ้าสังโฆวุจาติ อติกองให้บาทหนึ่งเด้อ สังฆสามัคคีภายในและภายนอกภายในมีพระอาจารย์ใหญ่บุญมาสิมมาพรมประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งประเทศลาวเป็นเขากับทางสังฆเจ้าน้อยใหญ่เป็นประธานภายนอกมีญาท่านใหญ่บุญมีญาณวิโลครอบครัวท่านสมนึกอินทวงศ์ครอบครัวท่านลินโยพันมีไส ครอบครัวนางสุภาพรพรหมจันทร์และครอบครัวท่านแสงอาทิตย์พิมพ์เมืองเป็นเขาเป็นเจ้าเงามูลศรัทธาได้สร้างกองเทราภิเษกมีคำปัตถนาบ่หน่อยใจซื่นซอยตั้งต่อนิรพานจึงพร้อมกันควรขวยหาปัจจัยยาศาสตร์เป็นตนอาจยังเงินและคำนำเอามาทุกแห่งใบแบ่งสื่อหลายประการสื่อทางสุวรรณราชาตาปัตตาถือทางโกไสยาจิวราเป็นเขาสื่อทางมอนเทาและคัมภีร์เสตสัตรบัดดีห่มกังโอตักน้ำและขันทองของปูพันเมงมากเงียงสะอาดปูเลียนเทียนใส่ขวสะอาดสะพัดพร้อมเป็นเครื่องบริขารสัพพวัตถุฐานทั้งมวลบรบวนทุกสิ่งจึงได้พร้อมกันมานิมันตาเทราพิเศษปงพระสิทธิพระพรแถมนำมาก่อนแด่พระอาจารย์ใหญ่ มหาบุญมาสิมมาพรมเป็นพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมาสิมมาพรมอัฏฐโกสโลอัคคมหาเถระพระอาจารย์อธิปไตยไมตรีจิตเป็นพระอาจารย์ใหญ่อธิปไตยไมตรีจิตสัพปัญโยภิกขุมหาเถระพระอาจารย์บุญเสยเผ่าภาสิทธิ์เป็นพระอาจารย์ใหญ่บุญเสยเผ่าภาสิทธิ์จันทวิโลมหาเถระพระอาจารย์บุญเรือนเดชมงคลเป็นพระพิสาญาณวุฒิบุญเลื่อมเดชมงคลพระมหาบุญเพ่งวีระธัมโม เป็นพระมหาเถระบุญเพ่งวีระธัมโมพระจันทีแสงคำวงเป็นพระครูจันทีแสงคำวงธานาวิโลนามาวังโสศาสนาวิโลโสติประเจ้าสังโฆวุจาต
งามแล้วอนุโมทินาก็ไม่ออกเด้อไม่ออกบ้านหนองบัวเฮาให้มีแต่ความสุขกายสบายทางใจเงินคำให้ไหลหลังเฮาทองน้ำไหลหลังมาบุญดีวาสนาดี บารมีนำส่งกินบ่หมดเที่ยวบ่ลงทุกคนเจริญรุ่งเรืองเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมาวันนี้ ก็มีแต่ผู้ตั้งจิตตั้งใจในบุญ ใฝ่ในกุศลทั้งหลายขอให้บุญกุศลนั้นจงมาค้ำมาสู่มาอยู่มาชวนให้ขึ้นให้เกินให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ขออาราธนานิมนต์พระมหาเถรานุเถระของพวกเราได้มาสังฆ